ในกลุ่มสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมากินมาม่าเกาหลีนะครับ ปรุงเรียบร้อยนะครับ แล้วดูนะครับทุกคน ดูนะครับ โอ้โห ดูแล้วว่าจะอร่อยนะ มาชิมครับ ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับทุกคน ลองก็อร่อยดีนะครับทุกคน แต่อันนี้หรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคนอื่นบอกว่าเผ็ดเผ็ดนะครับแต่ที่ผมกินเนี่ยก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมลองกินใหม่นะครับ เส้นนุ่มมากครับทุกคน เส้นเนี่ย ถือว่านุ่มมาก ดูครับ ความเผ็ดจะมาเรื่อยๆนะครับทุกคน ตอนนี้กำลังเผ็ดอยู่ครับ คือว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะทุกคน คือว่าเราซื้อมาถูกหรือเปล่าครับทุกคน ลองดูนะครับ ถ้าซื้อผิดเนี่ย ทุกคนช่วยดูหน่อยนะครับ ถ้าผมซื้อผิดเนี่ยช่วยบอกด้วยนะ ว่ามันจะกินของผิดนะ แต่ไม่รู้ว่าอันไหน มันเยอะเกินในเซเว่นดูครับ นุ่มมากครับ เส้นเขานะ ใหญ่ดีนะครับ อร่อยนะทุกคน แต่ผมว่าผมน่าจะซื้อผิดนะทุกคน ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ คือว่าผมกินเผ็ดนะทุกคนแต่เนี่ย ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ถ้าทุกคน คิดว่า อันไหนที่เผ็ดอีกกว่านี้นะ แนะนำได้นะเดี๋ยวผมจะไปซื้อใหม่พรุ่งนี้ EP ต่อไปผมถ้าทุกคนคอมเมนต์ว่า อันไหนเผ็ด คอมเมนต์ได้นะทุกคน เพราะ ผมก็อยากลองความเผ็ดเหมือนกันนะว่าเป็นยังไง คืนนี้ก็แกะนี้ไปก่อนนะครับคืออะไรนะต้องกินอย่างนี้นะ แต่ก็อะไรดีนะครับทุกคน เป็นนุ่มมาก แต่ถ้าคนที่ ไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่ก็ อันนี้แหละครับทุกคน ลองดูว่ามาม่าเกาหลีอ่ะ ถ้าคนที่ไม่ชอบกินเผ็ด ก็ผมแนะนำนี้นะ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ที่จริงแล้วผมก็อยากกินของเผ็ดที่สุดนะ แต่ว่า ผมว่าไม่ใช่นี่แล้วล่ะ ก็จะหมดนะครับผม คืนนี้ผมจะกินให้หมดนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่เผ็ดนะทุกคน ก็เผ็ดบ้างนะแต่ ขอกินน้ำครับผม กินของเผ็ดแล้วอย่าลืมเป๊ปซี่นะครับทุกคน อันนี้เป็นบรรเทาเผ็ดได้
เจ็บไหม
ตอนนี้ก็
รู้สึกเจ็บไหม
ผมกินแค่ห่อเดียวครับก็ รู้สึกแล้วนะครับรู้สึกอิ่มนะครับ เยอะมากครับทุกคน ราคาเนี่ย45 บาทคุ้มนะ กะละมาครับพี่ ตอนนี้ เริ่มจุกแล้วนะทุกคนแต่ผมก็จะพยายามกินให้หมดนะครับเพื่อทุกคนนะครับเพื่อ FC ทุกคนนะครับ ดูนะครับโอ้โห เหงื่อถึงออกนะครับ เพิ่งออกนะครับปลายจมูกก็ เริ่มเผ็ดมานะครับ แต่เผ็ดเท่านี้ ไม่พอครับทุกคน ใครมี ของเผ็ดๆกว่านี้อีกนะ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคน ผม ชอบท้าทายความเผ็ดนะครับทุกคน แค่นี้จิบจอนะครับทุกคน ดูเส้นนะครับทุกคนก็ใหญ่มากนะครับ นุ่มมากครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ EP ต่อไปนะครับ ผมจะมารีวิวของเผ็ดต่อนะครับแต่ไม่รู้ว่าได้ไปชมในคลิปต่อไปนะครับทุกคน แต่ผมต้องกินหมดก่อนนะครับ เอาละครับทุกคนอย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะครับทุกคนว่าเราจะมีคลิปให้ทุกคน FC ทุกคนมาฝากแน่นอนนะครับ แต่คลิปนี้ ผมก็ ขอ ลาไปก่อนนะครับทุกคน นะครับทุกคน คำสุดท้ายนะครับทุกคน คำสุดท้ายนะครับทุกคน ดูนะครับพร้อมๆกันครับทุกคน ในที่สุดมันก็กินหมด อย่าลืมนะครับทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อ EP ต่อไปนะครับ